สวัสดีครับ วันนี้ช่องสวัสดิ์ ไชยลุน Channel มีหวยรัฐบาลมาลงให้ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับ ไม่ใช่จะมีเฉพาะหวยฮานอย ตามนี้เลยครับ งวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เด่นเจ็ดนะครับ เด่นเจ็ด กันบนล่างด้วยนะครับ แต่ว่าเน้นล่างนะครับ ตามนี้เลยครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านครับ แคปหน้าจอไว้ดูได้เลยครับ ดูคำเตือนของทางช่องนะครับ คำเตือนของทางช่อง เป็นสื่อกลางในการเสี่ยงโชคนะครับ เป็นแนวทางในการรับชมเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการดูทางช่องไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกรูปแบบนะครับ อย่าลืมนะครับ ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ